สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่8ไม่ใช่ วันนี้วันจันทร์ที่7 7 7ใช่ไหมวะ7หรือ8วะวันนี้วันจันทร์ที่8นะฮะ8มกราคมนะฮะกูจะจำวันได้ไหมสักวันหนึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะจำได้ไหมนะฮะเอ้ยผมปิดหน้ากูหมดแล้ว <laughs> เอ้ยเมื่อคืนสระผมไปนะฮะแล้วผมก็ยังมีน้ำหนักอยู่นะครับผมมันชักจะหล่นใส่หน้ากูมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยแบบเวลาสระผมอ่ะวันหลังจากที่สระผมอ่ะผมมันจะน่ารำคาญมันจะมาปิดหน้ากูไปอะไรเป็นทั่วมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไม่รู้กันว่าทำไมนะฮะแต่มันก็แหละ ถึงมันจะรู้สึกแบบนี้แต่มันก็รู้สึกดีกว่าหัวเหนียวๆนะฮะ <laughs> เวลาหัวเหนียวกับผมปิดหน้าผมรู้สึกเอาผมมาปิดหน้าดีกว่านะครับเพราะผมรู้สึกว่าหัวมันเบากว่านะฮะรู้สึกว่าแบบมัน รู้สึกมันสะอาดกว่าเดิมนะฮะถ้าเกิดถ้าร่างกายรู้สึกสะอาดก็จะทำให้ร่างกายรู้สึกดีนะฮะก็มาดูกันว่าทำไมนะฮะ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเชื้อโรคแบคทีเรียอะไร ออกไปจากร่างกายนะฮะเลยไม่มีน้ำหนักไม่มีความเหนียวเหนอะหนะไม่มีอะไรนะฮะมันจะรู้สึกดีกว่านะฮะเฮ้ยแต่นั่นแหละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็วันนี้วันจันทร์ก็เป็นวันเรียน เหมือนเดิมนะฮะก็วันนี้ ลงไปเอาไอ้นี่มากินจากตู้เย็นนะฮะ นมตาหมีโกไว้ไอ้เนี่ยนะไอ้กระป๋องนมกระป๋องอันเล็กๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นในเซเว่นนะฮะหรืออะไรอะไรเนี่ยผมชอบกินนี่มาเลยนะไม่รู้กันว่าทำไมเขาไม่ เขาทำกระป๋องอันแค่นี้ไอ้เหี้ยแม่งดื่มแต่ละทีแม่งรู้สึกไม่ค่อยจะสะสมใจ <laughs> ไม่ค่อยรู้สึกว่ามัน จะพอนะผมคิดว่าถ้าเกิดอะไรอะถ้าเกิดอีกเขาทำกระป๋องที่แบบมันใหญ่กว่านี้หรือว่าแบบเอานมแบบนี้มาทำเป็นขวดอะโดยเฉพาะไอ้รสสีเขียวกับรสสีทองไอ้รสอะไรรสเมาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละถ้าเกิดเอาไปทำเป็นขวดใหญ่ๆน่าจะดีนะผมจะได้เอามาดื่มได้นะเพราะว่าอันแค่นี้มันน้อยเว้ยแม่งราคาถึงผมรู้แหละว่าถ้าเกิดทำเป็นขวดใหญ่ราคาก็น่าจะแพงนะเพราะว่าไอ้กระป๋องแค่นี้มันก็แพงนะแต่ ไม่รู้เลยมันก็ผมก็น่าจะมีคนซื้ออยู่นะเพราะว่าผมก็เห็นนมขวดแพงๆในเซเว่นก็เห็นมีอยู่เยอะแยะไอ้เนี่ยก็เห็นมีคนซื้อกันอยู่นี่ เอาไอ้นี่มาทำเป็นขวดใหญ่ๆมั่งทำไมอ่ะทำไมทำไม่ได้ <laughs> แล้วได้มาตั้งแต่ตอนปีใหม่แล้วครับได้แพ็คมานะฮะก็ลืมกินมาตั้งหลายวันวันนี้ลงไปตู้เย็นกูเห็นอยู่ข้างล่างเอาที่กูหยิบมาดื่มนึงนะฮะเพื่อจะได้ร่างกายแข็งแรงเพื่อได้นมเพื่อได้แคลเซียมเพื่อได้กระดูกจะแข็งขึ้นนะ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะถ้าเกิดดื่มนมมันจะทำให้กระดูกแข็งขึ้นไม่รู้แข็งแกร่งขึ้นนะกระดูกอาจจะหักยากขึ้นมาถ้าเกิดดื่มนมเยอะๆอะไรแบบนี้ นู่นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดดื่มนมวัวเยอะๆมันจะสูงนะใช่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่านะฮะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมนะแต่ผมก็ดื่มนมเยอะแล้วผมก็คิดว่าผมก็พอสูงอยู่นะ180แบบมันเกือบ180มันไม่รู้ถึง180ป่ะนะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย ความสูงนี่ความสูงธรรมชาติล้วนๆนะฮะไม่ได้มีการ work out ไม่ได้มีอะไรนะฮะกูไม่ได้ขึ้นไปปั่นจักรยานนานละอะไรออกกำลังกายไม่ได้ทำอะไรเพราะกูยุ่งเลยยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ไอ้เหี้ยว้ายร่างกายกูจะไปหมดแล้วว้ายเดี๋ยวแม่งก็พุงขึ้นเดี๋ยวแม่งก็ <laughs> ไม่มีกล้ามนะฮะเดี๋ยวก็อ่อนแอไปนะฮะไอ้เหี้ยแก่ไปอะไรก็มีโรคนู่นโรคนี่มานะฮะนั่นแหละเฮ้ยต้องหาเวลาตอนไหนไม่ต้องไปออกกำลังกายเลยมั้งนะไม่งั้นเดี๋ยวชิบหายนะฮะ แต่ <laughs> นั่นแหละ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวกูจะไปนอนแล้วเนี่ยอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวใช่ก็ปิดคลิปเลยกันนะฮะแค่นี้นะฮะสั้นๆนะฮะแต่ก็ยังยาวกว่าไอ้วันที่กูถ่าย20วิแล้วก็วันที่กูถ่ายนานกว่า20วินะฮะอย่างน้อยวันนี้กูก็ถ่าย3นาทีนะฮะมากกว่าวันพวกนั้นนะฮะว่ามีเรื่องพูดนะฮะเรื่องเกี่ยวกับนมนะฮะมันก็ไม่ใช่อะไรแปลกประหลาดอะไรอย่างน้อยก็มีเรื่องพูดนะฮะเมื่อวานก็มีเรื่องชาบูชีพูดนะฮะไม่มีเรื่องที่อะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่กูทำอะไรนะมันไม่มีอะไรทำนะฮะ พูดเรื่องของกินไปดีกว่านะฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมกินคือสิ่งที่อยู่ในร่างกายและสิ่งที่อยู่ในร่างกายก็คือผมเองนะฮะอะไรวะพอแล้วกูไม่รู้พูดอะไรแค่ปิดคลิปดีกว่าถ้างั้นไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ I'm time to go to sleep man.